อ้าว คอนเสิร์ตจะเริ่มทันทีเนี่ยต้องมี sound check กันหน่อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
วัยรุ่นเสียงแค่นี้เหรอคะทำเสียงกว่านี้หน่อยเร็ว
ยังไม่พอยังไม่พอหายไปไหนใครคิดถึงวินขอเสียงหน่อยครับ ของขวัญล่ะของขวัญ ต้าเหรอครับ มอก ดาว พี่ไผ่พี่ไผ่ สไป แล้วแฟนผมล่ะ นี่ไปหมดแล้วอ่ะ แล้วเขาอ่ะ
สุดยอดครับขอเสียงให้พี่ๆกันโนอีกรอบนึงครับ เดี๋ยวพวกเธอ กรี๊ดดังกันขนาดนี้ถ้าคอนเสิร์ตวันนี้กรี๊ดไม่ดังเท่านี้ถ้าคอนเสิร์ตมีเรื่องกันแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะต่อนี่มันคอนเสิร์ตไม่ใช่ซีรีส์
อ๋อ
เอางี้ตลอดทั้งคอนเสิร์ตนะคะช่วยกรี๊ดดังๆแบบเมื่อกี้จะโอเคไหมคะถ้าโอเคให้ทำปากจู๋
เอาเอา ยังไงพวกเราก็ขอยินดีต้อนรับสู่คอนเสิร์ต Hormone Day Hormone Night คอนเสิร์ตเป็นทางการครับ ขอบอกว่าพวกเรานะครับมาวันนี้เนี่ยไม่ได้ความสนุกอย่างเดียวนะครับยังจะได้บุญด้วยเพราะว่ารายได้จากการขายบัตรนะครับเราจะมอบให้บ้านหัวมะและสมาคมเพื่อเด็กและเยาวชนเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ครับ
เราจำเธอได้แม่หนูเสื้อยีน
วันนี้เรามาคอนเสิร์ตทั้งทีจะไม่ฟังเพลงกันเลยเหรอ จะไม่จะไม่ฟังเลยเหรอ
จริงๆแล้วผมว่าอยากเริ่มกันหรือยังครับ
อ้าวเพลงออกแล้วไปดูกันเลยฮะ